สวัสดีครับทุกคนผม BossNiti นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ JukuCrush Season แปด กันเช่นเคยนะครับผม ก็ได้ผ่านพ้นกันไปแล้วนะครับ กับการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีในเซิร์ฟเวอร์ JukuCrush นะครับ หลายๆคนก็คงจะรู้กันแล้วนะครับว่าผมเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งนะครับ ก็คือผมได้เป็นนายกเทศมนตรีของเซิร์ฟเวอร์ JukuCrush นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปที่ Shopping District นะครับ เพื่อที่จะไปทำอะไรบางอย่างนะครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมจะพาทุกๆคนไปดูภาพบรรยากาศการเลือกตั้งกันก่อนนะครับ ว่าการเข้าแถวการโหวตการอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ลองไปชมกันได้ครับผม และนี่ก็คือภาพบรรยากาศวันเลือกตั้งนะครับ ผมทุกๆคนก็มาเข้าแถวนะครับ ที่หน้าคูหาเลือกตั้งนะครับ แล้วก็เข้าไปทำการหยอดบัตรโหวตด้านในนะครับ เนี่ยพอหยอดบัตรโหวตเสร็จนะครับ ทุกคนก็จะเดินออกมา แล้วก็จะมีพ่อค้าปลาย่างก็คือโซซาก้านะครับ หรือว่าพงพิษนะครับทำการโยนปลาย่างให้ทุกๆคนที่ออกมาจากการเลือกตั้งนะครับ นี่ครับที่มีการต่อแถวเป็นระเบียบนะครับ ผมมีการเว้นระยะห่างนะครับ ด้วยการยืนบนแผ่นทองนะครับ นี่แล้วก็อันนี้ก็เป็นผู้สมัครเลือกตั้งทั้งสี่ท่านนะครับ ก็จะมีผมอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วพ่อค้าปลาย่างก็มาเดินแจกปลาแถวๆนี้ด้วยนะฮะแจกให้ทุกคนที่เข้ามาทำการเลือกตั้งนะครับ และหลังจากที่มีการโหวตกันครบทุกๆคนที่มาเลือกตั้งแล้วนะครับ ก็ฟ้า อาร์ เค จี นะครับ ได้ทำการรวบรวมคะแนนทั้งหมดนะครับ มาเพื่อที่ประกาศผลนะครับ และนี่คือบรรยากาศตอนประกาศผลคะแนนนะครับผม ครับ ก็คะแนนออกมาตามนี้นะครับ ก็คือพี่ทูได้ทั้งหมด สี่ คะแนนโหวตนะครับ ผมได้ทั้งหมด เก้า คะแนนนะครับ บี โฟร์ และ Arena ได้ สอง คะแนนเท่ากันครับผม ผลก็คือเอกฉันท์นะครับ ผมได้คะแนนโหวตมากที่สุด ผมก็ได้ทำการเป็นรับเลือกเป็น mayor นะครับ เป็นนายกเทศมนตรีของ JukuCrushserver ในซีซั่นนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีการพูดขอบคุณคะแนนเสียงที่ได้รับนะครับ เล็กๆน้อยๆ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการถ่ายรูปหมู่กันนิดหน่อยนะครับ ครับ ก็หลังจากที่ได้ทำการดูภาพบรรยากาศการเลือกตั้งกันไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็ได้เวลาที่ผมจะต้องเริ่มภารกิจที่ผมจะต้องทำนะครับ ตามอำนาจของตำแหน่งของผมนะครับ ก็คือเป็นนายกเทศมนตรีใช่ไหม ผมก็ต้องบริหารเงินกองกลางที่ทุกๆคนได้ทำการเสียภาษีมารวมกันณที่นี้นะครับ ก็คือนี่ครับกองเพชรกองนี้นี่เองนะฮะ วันนี้ผมจะมาเช็คนะครับว่าเพชรกองนี้มีกี่บล็อกนะครับ โอเค เรามาลองขุดกันเลยดีกว่าว่ามีทั้งหมดกี่บล็อกนะครับโอเคครับทุกคนผมขุดเสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมดตรงนี้นะครับมี สามสิบ Diamond Block นะครับ ซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถ้าเทียบกับร้านค้าแถวนี้เนาะ ก็คือทุกๆร้านนะครับ ถ้าจะเปิดร้านเนี่ย เราจะเสียภาษีก็คือ หนึ่งบล็อกเพชรต่อหนึ่งร้านนะครับ แต่ว่าร้านบางร้านเนี่ยคือเขามีการขายของมากกว่าหนึ่งชนิดนะครับ ก็จะมีการเสียเสียเยอะกว่าหนึ่งบล็อก อย่างเช่นร้านของอารีนานะครับ เนี่ยครับคือเวลาที่มีขนาดใหญ่นะครับ มีการค้าขายของมากมายนะครับ หลากหลายชนิด เกินสิบชนิดเลยก็ว่าได้นะครับ ก็เลยจะเสียภาษีเยอะหน่อยครับผม ทีนี้ผมจะเอาบล็อกเพชรนี้ไปทำอะไรเหรอครับ ตอนนี้ยังไม่มีไม่มีนโยบายในการใช้เพชรนะฮะ ก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับ คืออันนี้คือผมมาเก็บให้มันเป็นสัดส่วนก่อน ก็คือผมจะย้ายเพชรชุดตรงเนี้ย สามสิบบล็อกนะครับ ไปไว้ที่อาคารเทศมนตรีนะครับ ซึ่งอยู่ใน center town นะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องทำการบันทึกหลักฐานไว้ก่อนว่าบล็อกเพชรตอนนี้มีทั้งหมด สามสิบบล็อกนะครับ ผมก็จะเขียนว่างบประมาณนะครับ งบประมาณกลาง ภาษาอังกฤษเรียกว่า budget นะครับ budget นี่ งบประมาณกลางนะครับ สามสิบ diamond block นะ ถ้าแปลเป็นเม็ดก็ เอ่อ เก้าสามยี่สิบเจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบ เม็ดนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ diamond โอเค นี่นะครับ ผมก็จะทำการ อ่า ผมลงดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เดือน เดือนหนึ่ง สองห้าหกสาม นะครับ วันรับตำแหน่ง แล้วผมจะลงชื่อ Mayor BossNiti โอเค นี่นะครับ ผมจะลงชื่อไว้เลย งบประมาณกลาง นี่เรียบร้อยนะครับ นี่งบประมาณกลางนะฮะ ทั้งหมด สามสิบ บล็อกนะครับ คนดูเป็นพยานนะครับ ว่าผมเอาบล็อกเพชรตรงนี้เนี่ย มีทั้งหมด สามสิบ บล็อกนะ คือไม่ขาดไม่เกินนะฮะ โอเค ทีนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูนโยบายของผมนะครับ ที่ผมเคยหาเสียงไว้คือมีสองอย่างใช่ไหมครับ ก็คือมีหนึ่งก็คือปั๊มเพชร สองก็คือทำทางใน Nether ใหม่นะครับ ก็คือนี่ผมได้ทำการเริ่มทำไปแล้วนะครับ ในส่วนหนึ่งนะ ก็คือมันยังไม่เสร็จนะครับ แต่ก็เดี๋ยวผมจะบินให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ พอทำใหม่แล้ว นี่ครับ อันนี้คือฝั่งที่มันยังไม่เสร็จนะ ก็คืองบประมาณ งบประมาณมีแหละ แต่ว่าผมยังทำไม่เสร็จนะ คือมันต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะ วางบล็อกเยอะเนาะ นี่ อันนี้คือทางที่เสร็จแล้วนะครับ ก็คือผมจะใช้สีของพรมขนแกะเนี่ย เป็นทาง เป็นตัวบอกดิ ไม่ใช่เป็นทาง เป็นตัวบอกทางนะครับ ว่าทางเนี้ยคือไปที่ไหนนะครับ อย่างเช่นประตูเนี้ยจะไปโซนอุตสาหกรรมนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนเจแปน คืออันนี้มันชัดเจนอยู่แล้ว ใครมาก็ไม่น่าหลงนะครับ อันนี้ชัดเจน นี่ เนี่ยผมก็จะมีป้ายบอกเนี้ย อ่า industrial นะครับ ตรงไป คนก็จะไม่หลงนะครับ จะรู้ทางกันแล้ว นี่เราไปดูตรงนี้กันดีกว่า เนี่ย อย่างประตูเนี่ยผมก็ทำให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะว่าคนในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมี มีหลายคนไง บางทีเขาเข้าประตูพร้อมกันแล้วมันเบียดกันใช่ไหม ผมก็ขยายให้มันกว้างขึ้นนิดนึง เนี่ย อันนี้ก็ไปไปโซน Medieval สอง นะครับ ทีนี้นี่มาดูตรงกลาง อันนี้เป็นประตู Center Town นะครับ นี่ เนี่ยครับสีน้ำตาลก็คือพรมนะครับพรมสีน้ำตาลเนี่ย ก็คือไป Pillager Farm มี Medieval สอง Japan Village นะครับแล้วก็มี Industrial ทีนี้ Market District เนี่ยก็คือโซนที่ผมมาเมื่อกี้โซนค้าขายนะครับก็จะเป็นแป้นเหยียบสีทองนะครับเพราะว่าผมอยากให้มันเด่นสุดไงก็เลยใช้เป็นแป้นเหยียบนะครับ ทีนี้ก็เป็นบ้านผมนะครับก็คือสีเขียวบ้าน อาร์ เค จี แล้วก็บ้านของไซมอนนะครับก็จะไปทางนี้ นี่พรมสีเขียวนะครับแล้วก็มีกำการติด Jack O' Lantern เพื่อให้มันมีความสว่างนะครับเพราะไม่งั้นมันจะมืดมากเลย ก็เลยทำการติดไฟนิดนึงนะครับนี่อันนี้ก็เป็นสีชมพูนะครับผมสีชมพูเป็นบ้านของ บี โฟร์ แล้วก็ Gucci Guy นะครับก็จะไปทางนี้เนาะ ส่วนอันนี้นะครับเป็นทางสีฟ้านะครับเป็นทางไปบ้านของน้องผู้หลิวนะครับหรือว่าเดอะไซเปอร์นั่นเองนะฮะ ก็ น้องเขาเพิ่งเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อไปนะฮะตอนแรกเขาใช้ชื่อเบสตารอนเนาะ เผื่อใครไม่รู้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเหลือตรงโซนตรงกลางนะครับแล้วก็ทางนู้นไปบ้านของคนอื่นๆนะครับอีกหลายคนเลยนะฮะก็ยังทำไม่เสร็จนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีการมาทำนะครับก็ในส่วนของการทำทางใน Nether นะครับผมน่าจะไม่ทำเป็นคลิปนะครับน่าจะทำเป็น live stream นะครับเดี๋ยวผมจะขอดู เวลาว่างอีกสักนิดนึงนะครับว่าผมว่างวันไหนบ้างนะฮะแล้วก็จะมาทำการ live stream นะครับก็จะมีการ ลองตั้งค่าลองอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับยังไม่เสร็จนะเพราะว่าผมอยู่หอพักเนาะผมก็ต้องใช้ อินเทอร์เน็ตหอพักนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะ ช้าหรือเร็วแค่ไหนนะครับยังไม่เคยลอง live stream เหมือนกัน ทีนี้ครับผมก็จะพาไปดูนโยบายอย่างที่สองนะครับของผมก็คือ โรงงานเพชรครับโรงงานปั๊มเพชรนั่นเอง ขอย้ำก่อนนะครับว่าโรงงานปั๊มเพชรเนี่ยคือมันเป็น Data Pack นะครับ โดยปกติแล้วในเกม Minecraft มันจะไม่สามารถปั๊มเพชรได้นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นโซนพื้นที่ของบ้านผมนะครับซึ่งบ้านยังไม่มีนะยัง ยังไม่ได้สร้างนะครับซึ่งก็จะสร้างเร็วๆนี้แหละ นี่คือพื้นที่ที่ผมเตรียมไว้เพื่อที่จะสร้างโรงงานปั๊มเพชรนะฮะ ซึ่งมันกว้างมากเลยก่อนหน้านี้คือมันรกโคตรๆนะฮะเดี๋ยวผมบินให้ดูสูงๆกัน นี่ นี่นะครับคือตอนแรกมันเป็นป่าอย่างเงี้ยซึ่งมันรกมากเลยเว้ยคือตรงเนี้ยมันเป็นป่าป่าแบบป่าทั้งหมดเลยอะแล้วพื้นก็ไม่ใช่อย่างงี้นะอันนี้คือผมปรับพื้นใหม่ทั้งหมดเลยนะเนี่ยยังปรับไม่เสร็จอะตรงนี้มันเหลือไว้หน่อยๆนะฮะก็เดี๋ยวค่อยมาปรับต่อนะครับ ก็มาให้ทุกคนดูกันก่อนว่าพื้นที่เนี่ยมันกว้างประมาณนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวโรงงานจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันในภายหน้านะครับผม ก็ตอนนี้ผมอยู่ในช่วงหาทรัพยากรนะครับก็ ผมจะไม่ใช้งบประมาณกลางมาใช้ในการสร้างโรงงานเพชรนะครับผมจะออกเงินตัวเองนะครับออกเพชรของผมเองนั่นเองนะฮะ จะได้ไม่กระทบกับงบประมาณกลางนะครับงบประมาณกลางเนี่ยผมจะเอาไปใช้ทำอย่างอื่นนะครับเช่นอาจจะ ทำอย่างทำทาง Nether เนี่ยคือผมก็ยังมีทรัพยากรส่วนตัวอยู่นะครับผมก็เลยยังไม่ใช้เงินตรงกลางแต่ถ้ามันหมดเนี่ยผมก็อาจจะเอาไปใช้ซื้อ อุปกรณ์ต่างๆจากที่โซนค้าขายนะครับ โอเค ทีนี้ก็เราไปที่ Center Town ดีกว่าผมต้องไปที่ที่อาคารเทศมนตรีนะครับเพื่อที่จะเอา บล็อกเพชรตรงเนี้ย กับสมุดนี้นะครับ ไปไว้ที่อาคารนะครับ เป็นการเก็บ ก่อนอื่นนะครับ ตอนนี้พลุผมมันจะหมดเนาะ ผมขอเติมพลุก่อน โอเค ตอนนี้เราเติมพลุแล้ว ไป เราก็บินได้เต็มที่นะครับ เดี๋ยวนะทุกคน ผมเข้าประตูผิดนี่หว่า ไอ้นี่มันประตู market เดี๋ยวนะ โอเค ไม่เป็นไร ผมบินไปก็ได้ เหี้ยเข้าประตูนู้น โอ้ย ค้างค้างค้าง อะไรกันอะไรวะ ไปครับ เราไปกันที่ center town กัน ฮะ เดี๋ยวนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เฮ้ย ใครทำอะไรวะ เดี๋ยวนะ แล้ว แล้วอาคารเทศมนตรีมันทำไมเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย แล้วนี่คืออะไรอ่ะ อะไรเนี่ย นี่มันหัวเราไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ Hate you ทุกคน อาคารเทศมนตรีไม่ไม่เหลือแล้วอ่ะ โดนระเบิดอ่ะ โหและหน้าผมก็โดนระเบิด อะไรเนี่ย มีผู้ก่อการร้ายเหรอครับเนี่ย โอ้โห มูแหลกด้วย ใครเป็นคนทำครับเนี่ย โอ้โห เละหมดเลยเนี่ย แล้วอาคารหายไปทั้งตึกเลย โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย